ยิ่งผมนะ
อ่า
เฉพาะผมเนี่ยคือว่าตอนที่ถ้าพี่หมูจะมีเรื่องเนี่ยผมต้องเต็มที่พี่หมูส่วนมากนะคือยังไม่ถึงมือผมทางพี่หมูก็จะมีน้องคือว่าน้องๆ support ไปไปทีนึงคือว่า
เรื่องจะมาไม่ถึงพี่ไสวสักทีถูกไหมทั้งๆที่พี่ก็รออยู่ตลอด
ยัง ยังเกือบเกือบ รอก็ผมผมต้องบอกว่าในชุดของคนเกย์ทุกคนในในยุคนั้นจะอยู่กับพี่หมูแล้วทุกคนนะไม่ต้องให้พี่หมูเอ่ยทุกคนกระโดดเลยอย่างที่ว่าพบพระกับพบแพทย์เนี่ยนี่คือเป็นเป็นเรื่องจริงคือว่าเป็นเรื่องจริงที่ว่าผมผมต้องพูดให้ว่ายุคนั้นการทำบ่อนเพราะว่าผมจะผมผมจะผมจะอยู่บ่อนกับพวกทางทางทางสไตล์นี้จะรู้ว่าถ้าเกินจากเที่ยงไปอันตราย
เรื่องจริง พบแพทย์แน่นอน
ครับผม
โอ้โหเนี่ยนะเป็นคำยืนยันของพี่ไสว
นี่เป็นเรื่องจริงครับเพื่อน ครับผม
อ่ะผมขอถามพี่ไสวหน่อยก่อนจะไปซ้อมมวยมีเหตุการณ์ไหนประทับใจพี่หมูในตัวพี่หมูมากที่สุด
จริงๆนะหนักๆพี่หมูจะเป็นคนถ้าสมมติกันนายนี่นะพี่คือว่าพี่หมูปะทะเลยนะคือว่าจะออกตัวให้น้องเลยเราจะเห็น